สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการใหม่นะครับผมรายการเรียกว่าเสียเงินแล้วต้องรีวิวครับผมนะครับวันนี้ก็เป็นรายการใหม่ที่จัดทำขึ้นมาก็ตรงตามชื่อเลยนะครับคือเสียเงินแล้วต้องรีวิวก็คืออยากแบ่งให้มันชัดเจนว่าของโคตรดีเนี่ยผมจะเน้นไปที่รีวิวหนังสือแต่ไอเนี้ยก็คือรีวิวจิปาถะเลยนะครับซื้อหาอะไรมาเสียเงินซื้ออะไรมาผมก็จะเอามารีวิวแม่งให้หมดนะครับเพราะว่าเสียตังค์แล้วดังนั้นเอามารีวิวแม่งให้หมดนะครับอย่างน้อยก็ได้คลิปแต่โดยส่วนตัวนี้ก็คือการรีวิวแบบ customer review เนาะเป็นการรีวิวจากผู้บริโภคนะครับซึ่งเสียตังค์เองซื้อเองนะครับไม่ได้มีใครให้ตังค์ดังนั้นผมพูดอะไรก็ได้ในระดับหนึ่งนะก็ไม่ถึงขั้นว่าเทเสียทาเสียแต่หลักๆก็พูดอะไรก็ได้ที่เพราะว่าเราเป็นลูกค้านั่นแหละนะซึ่งในวันนี้คงเห็นแล้วว่าผมจะมารีวิวอะไรเนาะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องมากกว่านี้ขอเกริ่นนำหน่อยนะครับอย่างที่เห็นว่านี่คือ controller แน่นอนนะครับคือก็ต้องเล่าประวัติกับผมกับ controller คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็น PC Gamer เนาะ PC Gamer คืออะไรเผื่อคนไม่เข้าใจเนาะหลักๆก็เป็นคนเล่นเกมที่เน้นเกมแนวจาก PC เป็นหลักมากกว่าเนาะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้จอยผมว่าหลายๆคนจะรู้จักจอยหลักๆเนี่ยนะครับก็น่าจะมาจาก2เจ้าก็มี PlayStation กับของ Microsoft อย่าง Xbox นั่นเองเนาะซึ่งผมนะครับเป็นสาย Xbox ไปแล้วผมบอกเลยว่าผมเป็นสาย Xbox เพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเชื่อมกับ PC เนี่ย Xbox มันเป็น Layout ที่ Layout ก็คือตัวปุ่มนะครับตัว mapping ปุ่มที่เราหลายคนน่าจะชินกันก็คือตัว A X Y B นะครับถ้าเล่นกับ PC แน่นอนว่าจอย Xbox แม่งคือ the best แล้วเริ่มเข้าสู่หันมาจอยแท้ช่วงมัธยมต้นนะครับไปซื้อในร้านเกมเถื่อนซะด้วยคือตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรแค่อยากได้เกมตอนนั้นเหมือนไปตึกคอมแล้วก็อยากได้เกมหนึ่งซึ่งก็เจอเกมนาโตชิบูเดนแต่เป็นเกม crack เนาะคือผมตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับยังไม่ได้ใช้ Steam ยังไม่ได้ใช้อะไรมากก็ไปซื้อแล้วพี่เขาบอกว่าน้องเกมนี้ต้องใช้จอยเล่นนะแบบอ่ะจอยเล่นแล้วไงครับพี่เขาก็เอาจอย Microsoft Xbox 360 มาขายกล่องแดงนะครับมาขายผมพ่อผมก็อยู่ด้วยซึ่งพ่อเขาก็อ่ะราคานี่นั่นเขาบอกอ่ะงั้นก็ซื้อสิซึ่งเขาก็ซื้อให้ผมมานะครับซึ่งจอยอ่ะผมเพิ่งมารู้ตอนหลังว่ามันมีของก๊อปกับของแท้ซึ่งผมซื้อนั้นเกมเถื่อนนะแล้วผมจะได้จอยแท้เหรอวะซึ่งแม่งเป็นจอยแท้เว้ยผมอ่านไปดู serial number ดูนู่นนี่แหละมันเป็นจอยแท้ซึ่งก็นั่นแหละมันเลยเป็นการใช้จอยแท้ครั้งแรกของผมแล้วต่อมาก็เป็นตัวนี้เลยครับนี่เอามาโชว์เลยมันจะเป็นนะครับตัวรุ่นของตัว Xbox One เนาะตัวนี้นะครับผมมาซื้อใหม่ช่วงมัธยมปลายผมไปซื้อช่วงที่ผมไปงาน BNK นะครับสมัยก่อนผมเป็นโอตะนะครับเป็นโอตะ BNK นะครับผมแต่จำได้ว่าวันนั้นไปงานโดยที่พยายาม save ตังค์มากผมไม่พยายามซื้อของในงานไม่อะไรมากเพื่อที่จะซื้อจอยไปเล่นกับเกม Monster Hunter World Iceborne นะครับตอนนั้น DLC เพิ่งออกไปงาน BNK ในรูปแบบว่าใจแม่งอยู่กับมอนฮันนะฮะซึ่งผมก็เลยได้จอยตัวนี้มาครอบครองนะครับซึ่งก็ใช้มาเกือบ5ปีนะครับผมใช้ช่วงมัธยมปลายเนาะแต่แน่นอนว่าผมเป็นติ่ง Xbox มาตลอดอย่างน้อยผมอยู่กับ Xbox มาเกือบ10ปีทั้ง360กับตัว Xbox One ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนไปแล้ววันนี้ก็เลยมากับจอยใหม่ผมที่เปลี่ยนจอยเพราะว่าผมอ่านรีวิวจากหลายเจ้าในระดับหนึ่งคือตอนเนี้ยในช่วงเนี้ยที่ผ่านมาผมพยายามจะซื้อจอยใหม่เพราะว่าผมกำลังจะ เล่นเกมที่ใช้จอยเยอะมากๆนะครับคือต่อไปเนี่ยผมมีแผนที่จะเล่นเกมของผมมี Stardew ที่ผมอยากเคลียร์ในแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่นะครับ 100% Achievement บวกกับทำฟาร์มแบบ perfect แบบที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ยกับเกมอีกเกมหนึ่งอย่างเกมจาก From Software ที่แม่งโคตรโหดโคตรถึกนะครับแทบจะปาจอยทิ้งอย่าง Elden Ring นั่นเองนะครับนั่นแหละมันเลยทำให้มีเหตุผลว่าผมต้องซื้อจอยเพิ่มนั่นเองซึ่งผมก็เลยจะซื้อจอยใหม่ซึ่งตอนแรกอะมอง Xbox อยู่แล้วนะครับมองจะซื้อจอย Xbox อยู่แล้วก็จะขายอยู่ในตัวรุ่นของ Xbox Series S กับ Series X เนาะนะครับมันก็จะเป็นจอยไทยรุ่นนั้นซึ่งผมก็กำลังจะซื้อนะครับคิดว่าจะซื้อรอลดราคาอยู่นะครับซึ่งผมก็ตามอยู่กับเพจเกมทูบอกด้วยนะครับผมไม่อ่านมาเขาก็บอกกันมาว่าจอยไม่ดีจอย Xbox รุ่นนี้เริ่มไม่ดีแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่าหรือมันจะจริงวะคือเขาบอกที่ว่าไม่ดีของตัว Series S Series X เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ดีเนื่องจากว่าตัวปุ่มนี่ครับ LTRT ตรงนี้เนี่ยมันหักง่ายซึ่งว่าถ้ามันหักง่ายก็ชิบหายเพราะว่าหลายเกมก็ใช้ปุ่มนี้เป็นหลักทำให้ผมระแวงก็เพราะว่าจอย Xbox One ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาคือเทียบกับ360เนี่ยผมใช้มาตลอดตอนนี้ผมให้เพื่อนแบงค์ใช้ต่อไปแล้วแต่มันก็ไม่เคยมีปัญหาเว้ยมันยังเคยเอามาแล้วผมยังใช้ได้มันยังเหมือนเดิมเลยเว้ยซึ่งมันไม่เคยมีปัญหาเลยมันมีปัญหามากสุดคือตัวแกนอนาล็อกเนี่ยไอตัวหน้าอนาล็อกเนี่ยมันสึกครับยางมันหายหมดคือผมเล่นจนยางหายอ่ะแต่มันไม่เคยมีปัญหาแต่จอยหานี่นะครับตัว Xbox One เนี่ยมันเคยมีปัญหากับผมหลายอย่างมากอย่างแรกคือนี่ครับตัว Analog Drift Analog Drift คืออะไรเผื่อใครไม่รู้ Analog Drift ก็คือตัวก้าน Analog เนี่ยมันเดินเองนะครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยคือมันจะเหมือนว่ามันเคลื่อนนิดเดียวมาก 0.1 0.2 เลยนะครับแค่นั้นเองมันนิดเดียวมากๆแต่มันเคลื่อนซึ่งในเกมมันตอบสนองตรงนั้นครับตัวละครในเกมหรือมุมกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ในเกมเราหันไปตามมุมนั้นซึ่งผมเคยเจอนะครับนั่นแหละผมก็ซื้อซ่อมนะครับก็หายดีแต่ก็มีปัญหาต่อมาคืออย่างปุ่มเนี่ยปุ่ม AYB เนี่ยปุ่มเนี่ยมันเคยมีปุ่ม A นะครับปุ่ม A เคยจมตอนนี้ดีขึ้นไม่รู้ดีขึ้นได้ยังไงผมก็งงแล้วก็นี่ RBLT เนี่ยมันหนืดเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงไหมมัน ไม่สอดคล้องกับการกดสมมติผมกดแล้วผมปล่อยใช่ไหมมันควรจะปึ๊บแล้วมันดีดนิ้วตามขึ้นมาเลยไม่ครับมันหนืด เนี่ยดูฝั่ง RT นะครับดูเสียงแต่ดูฝั่ง RB RT คือมันเริ่มมีปัญหามากผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆว่ะกับตัว Xbox ก็เลยหันมาลองดูจอยอื่นซึ่งในตัวของเกมดูบอร์ดด้วยเขาก็มีรีวิวไม่ได้มีรีวิวหรอกมีโฆษณาตัวนี้ตอนลดราคาอยู่ก็คือจอยของ 8BitDo นะครับและหลังมันคือจอยที่ผู้ผลิตคนหนึ่งเขาทำแหละแต่มันก็จะมี layout ปุ่มเหมือนกับพวกยอดฮิตต่างๆอย่างตัว Xbox หรืออาจจะตอนนี้ก็มี Switch นะครับมีจอย mapping ของ Switch ซึ่งอันนี้เขาก็เป็นผู้ผลิตจอยของเขาเองเนาะซึ่งผมก็เลยเปลี่ยนมาดูแล้วราคามันก็ใกล้กันนะครับตัว Xbox Series S Series X เนี่ยนะครับที่ลดราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,700 ประมาณนี้นะครับถ้ามันลดราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ราคาดีประมาณนั้นซึ่งในตัวเนี้ยนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยไร้สาย 100% นะครับอยู่ในราคาที่พันผมเสียไปที่แค่ 1,600 นะครับ 1,600 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่เกือบเกือบ 1,700 คือจะบอกว่าจอย Xbox พวกนี้มันเชื่อม Bluetooth ได้ไหมมันเชื่อมได้ครับแต่เราต้องซื้ออะแดปเตอร์ Bluetooth แยกแล้วก็ต้องใส่ถ่านนี่มันมีช่องใส่ถ่านนะครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง ไม่ใช่รุ่นหรอกมันเป็นซื้อแบตเสริมนะครับเป็นเอาแบตมาเปลี่ยนนั่นแหละซึ่งมันราคาแพงมากมันเกือบ 2,000 3,000 ซึ่งผมถือว่าแพงไป แต่ผมมาเจอตัวเนี้ยผมเลยแบบอ่านรีวิวแล้วผมชอบมากมันมีคนรีวิวคนหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาผ่าน Sekiro ผ่าน Elden Ring อะไรมาเนี่ยด้วยจอยตัวนี้แล้ว ซึ่งแปลว่าขาดนะครับเพราะเกมพวกนั้นแม่งหลักเกือบ100 ชั่วโมงทุกเกมนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวกับจอยตัวนี้ครับผมกับตัวจอย 8bitdo Ultimate Bluetooth นั่นเองนะครับหรือมีชื่อรุ่นว่า 80NA เนาะจอยตัวนี้เนี่ยนะครับก็ตัว mapping เนี่ยมันจะเป็นตัว mapping ของตัว Nintendo Switch เนาะซึ่งมันจะสลับกับ Xbox ก็คือตัว Y กับ X เนี่ยนะครับจะสลับมุมกันแล้วก็ A กับ B จะสลับมุมกันนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าไปใช้กับตัว PC ได้ไหมปกติครับแต่ mapping มันจะยังเป็นของ Xbox เนาะยังไงก็จำเองซึ่งผมจำได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา ซึ่งเราก็ต้องมาดูรอบตัวจอยกันเลยนะครับหลังแรกอย่างที่ผมไปคือจอยตัวนี้ Bluetooth 100% นะครับสามารถเชื่อมสาย Type C ในการเชื่อมเล่นเกมได้แต่ก็บอกเลยว่าใช้ Bluetooth นะครับลื่นไหลมากนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวแท่นชาร์จนะครับนี่คือแท่น charging เนาะนะครับหน้าตาสวยงามเชียวนี่เห็นไหมพอเราตั้งอยู่ด้วยกันนะคุณจะเห็นแล้วเนี่ยต้นคลิปแล้วเนาะว่ามันสวยมากนะครับมีเสียงกริปก็คือเสียงแม่เหล็กดูดนั่นเองนะครับโดยก็จะมีนี่ตัวแท่นชาร์จนะครับตัวทิมแท่นชาร์จตรงนี้นั่นเองตัวแท่นเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นตัวเสียบชาร์จ USB Type C เนาะแล้วก็มีตัวไฟ LED นะครับเป็นตัวบอกสถานะการชาร์จแท่นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวเก็บ USB นะครับตัว USB 2.4 GHz ที่เอาไว้สามารถเสียบคอม หรือถ้าผมจำไม่ผิดเขาเอาไว้เสียบไอ้นี่ด้วยนะครับเสียบ Nintendo Switch ได้นี่สวยงามนะครับมาเป็นแบบบิดเลยมันเป็นตัวแบบบล็อกบิดบล็อกนะครับแล้วก็แถมตัวสายชาร์จมาด้วยนะครับ เอาไว้เชื่อมเสียบกับชาร์จนี้เนาะหลักๆสเปคของมันเนี่ยนะครับผมขออ่านไปด้วยเนาะหลักๆมันมีเรื่องของจอยสติ๊กนะครับที่เป็นเขาบอกว่าเป็นฮอนะครับเป็นตัวจอยสติ๊กแบบฮอตรงการ์ดอนาล็อกเป็นฮอผมก็ไม่ค่อยรู้สเปคตรงนี้เท่าไหร่แต่เขารู้สึกว่ามีคนหลายคนบอกว่าดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนั่นแหละมันจะเป็นเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นฮอหรืออะไรอย่างนั้นแหละนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันดีแล้วส่วนใหญ่คนตรงนั้นเขาบอกว่ามันไม่ drift เนาะหน้าตัว controller เนี่ยหลักๆก็จะอย่างที่เห็นก็จะมีปุ่มเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งก็มีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม start เนาะซึ่งเวลากดเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงตรงนู้นเนาะถ้ากดครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวจอยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเสียบตรงนี้อยู่มันก็จะปิดเนาะถ้าเสียบกับตัว charging นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดึงออกปุ๊บมันก็จะเริ่มการ pairing ติดกับรอบๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีปุ่มพวกการเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับเพราะว่าเราสามารถปรับแต่งในแอปพลิเคชันในคอมได้ในมือถือก็มีนะถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าในคอมก็คือก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า 8bitdo Ultimate Software นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะสามารถ setting ปุ่มได้ reverse ให้แบบว่าขยับซ้ายไปขวาหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สามารถปรับ dead zone ได้ผมรู้สึกว่ามันสวยงามมากนะครับตัวที่จับเนี่ยนะครับจะมีตัวยางนะครับตัวยางที่ทำให้มัน grip มือได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันสวยงามมากนะครับเบากระชับหลักๆคือมันให้ทรงเล็กกว่า Xbox ในระดับหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า มันเล็กกว่า Xbox นิดนึง จอยอนาล็อกแบบ ผมรู้สึกว่ามันนุ่มมากนะครับผมรู้สึกว่ามันนุ่ม smooth มาก มาเทียบกับอันนี้ซึ่งแบบว่ามันจะรู้สึกแบบแข็งๆเร็วๆไวๆแต่อันนี้มันจะรู้สึก smooth นุ่มๆอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับไม่ก็คือของใหม่นั่นแหละแต่ก็นั่นแหละนะครับแต่จะรู้สึกแปลกๆตรงตัวด้านบนนะครับที่จะเป็น LB RB แล้วก็ LT RT เนาะซึ่งอันนี้จะเป็น L R R2 R L2 นะครับซึ่งก็จะเป็นเหมือนตัว PlayStation นะคือบอกตรงๆว่ามันจะแปลกๆตรงเนี่ย RB ขอเรียก RB แล้วกันนะตรง RB เนี่ยมันกดแล้วมันจะเราจะรู้สึกว่าตื้นนะครับพอไปเทียบกับอันเนี้ยมันจะคลิกเลยมันจะเหมือนปุ่ม button เลยแบบคลิกคลิกคลิกแต่เนี่ย มันจะมีความหนากว่านะครับทำให้กดแล้วมันจะนุ่มมันไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีเสียง เนี่ยเสียงน้อยเราเทียบกันนะ ผมได้ยินเนาะนั่นแหละส่วน R2 อะไรพวกนี้นะครับก็ ยังดีดได้แต่ผมก็รู้สึกว่ากระชับดีตื้นหน่อยนะครับก้านไม่ได้ยาวเท่าพวกของ Xbox เนาะที่ผมจะรู้สึกว่าก้านมันยาวกว่านะครับยาวกว่านิดนึงประมาณนั้นแต่ก็กดนุ่มดีครับกดนุ่มลื่นนั่นเองนั่นแหละเอาไปเล่นสีฟูมาแป๊บนึงตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เกมไหนเล่นนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกมีด้านหลังด้วยมีปุ่มด้านหลังนั่นเองนะครับเป็นปุ่มคลิกสวิตช์ที่สามารถไปเพิ่ม mapping ได้ว่าเราอยากให้มันเป็น combo เป็น macro หรืออะไรนะครับสามารถ setting ได้แล้วก็ด้านหลังมีอันนึงคือตัวสวิตช์เปลี่ยนนะครับเป็น Bluetooth กับ 2.4 GHz 2.4 GHz ก็คือตัวUSB ที่ผมใช้อยู่ด้านล่างเนาะถ้าไปเสียบถ้าจะเปลี่ยนโหมดก็คือใช้โหมดนี้นั่นเองครับ 2.4 GHz ใช้กับตัว USB เนาะพอเปลี่ยนโหมด Bluetooth เนี่ยนะครับเราก็สามารถเชื่อมกับตัวมือถือได้นั่นเองหลักๆเดี๋ยวถ้าเราจะเอาไปลองเนี่ยเราจะไปลองเล่นในเกมคอมให้ดูแล้วกันเนาะหลักๆก็ผมอยากจะลองใช้งานไปดูก่อนตอนนี้ก็แค่จะมารีวิวคร่าวๆเนาะหลักๆตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะอ่ะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเผื่อใครอยากทราบแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ 22 ชั่วโมงนะครับสูงสุดในการชาร์จ 1 ครั้งเนาะซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับโดยเฉลี่ยผมขออนุญาตใช้งานมันอีกสัก 2-3 สัปดาห์นะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกความรู้สึกที่หลังซึ่งตอนนี้เราก็ไปดูในตัวของตัวทำแบบการเล่นเกมแล้วกันนะครับไปดูวิธีการทำงานเล่นเกมต่างๆแล้วกันนะครับผมโอเคเราเจอกัน อีกทีนึงอีกสักสัปดาห์2สัปดาห์แล้วเราจะกลับมาอีกไม่กี่วินาทีแหละนะครับอีกไม่กี่นาทีแล้วเราก็กลับมาเจอกันใหม่แล้วนั่นแหละครับเจอกันนะครับผม
君との打ち明け花火、途切れ途切れの言葉を綴るすべもなく、君はただ目をつむった。これは。
โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ ภาพตัว footage เนาะตอนสำหรับใช้เล่นเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ยังอยู่กันอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงในที่นี้ก็คือนั่นแหละ มาสรุปจบนะครับขี้เกียจไปอัดบนห้องแล้วนะครับ ก็มาอัดกันที่หน้าจอคอมแทนแล้วกันเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็นั่นแหละอยู่กับเกม Red Dead Redemption นะครับภาค 2
Was looking for you, Arthur. He's over by the tree behind the campfire.
โอเคจ้ะนั่นแหละนะครับ ก็จะมาสรุปผลในการใช้จอย ตอนนี้ก็รวมๆเนี่ยก็คือผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับสำหรับการที่ผมได้จอยตัวนี้มาใช้นะครับนั่นแหละก็นั่นแหละ มีอาจจะไม่ได้ footage แบบจริงๆจังๆตอนเล่นเกมเนาะแต่ก็นั่นแหละเอาให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วผมเล่นอะไรไปบ้างเนาะ นะครับ โดยรวมเนี่ยก็มี เล่นไปเล่น Stardew มาเนาะนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ในฟุตผมไม่ได้พูดนะว่ายังไงแต่ผมก็ติดแท็กไว้แล้วแหละว่าติดแท็กไว้แล้วว่า ว่าจริงๆผมเล่น Stardew เนี่ยผมใช้จอยเนาะนะครับเผื่อใครจะแบบเฮ้ย Stardew มันใช้เมาส์คีย์บอร์ดได้นะพี่หรืออะไรอ่ะไม่นะครับคือผมชอบใช้จอยมากกว่าเนาะ สวัสดียามเช้าครับนั่นแหละ นะครับทำให้ตัวผมเนี่ยก็เลยติดการใช้จอยมากกว่าเนาะแล้วก็ตลอดตั้งแต่เริ่มเล่น Stardew ครั้งแรกเลยเนี่ยผมก็ใช้จอยมาตลอดนะครับแล้วก็มีเล่น Stardew มี เล่น Sifu มีเล่นเกมอื่นอีกหน่อยนึงนะครับพวกเกม RPG บางเกมก็เล่น มีสมัคร Game Pass ไปเล่น Hi-Fi Rush อะไรพวกนี้มานะครับก็มีพอสมควรหลายเกมที่เราเล่นผ่านจอยเนาะ เอาจริงอย่าง Hi-Fi Rush นี่น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ผมมองว่าน่าเอามาเป็นตัว footage ให้ดูมากเลยนะครับเพราะว่ามันคือเกมเล่นจังหวะกับ rhythm ในการแบบ fight ซึ่งบอกตรงว่าเกมมัน ไอ้นี่เอาเรื่องนะมันต้องใช้การตอบสนองที่ดีซึ่งจอยไร้สายตรงนี้มันก็เลยดีนะครับ นั่นแหละโอเคเราไปขี่ม้าเล่นกันดีกว่านะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้จอยเล่นนะบอกก่อนว่า Red Dead ผมไม่ได้ใช้จอยเล่นนะครับอันนี้ผมเพิ่งเล่นมาไม่นานเนาะ แค่อยากกด Red Dead อะไม่มีอะไรนะครับที่เอา footage ทำไมต้องถึงเอา Red Dead คือผมไม่รู้จะเอาเกมอะไรแล้วก็โดยรวมก็นั่นแหละบรรยากาศ Red Dead ให้ feel ดีมากนะครับ ก็เลยว่าสักหน่อยเนาะ ตัวไหนวิ่งยังไม่รู้เลย นั่นแหละนะครับโดยรวมจากการใช้มาประสบการณ์สำหรับ1เดือนนะครับต้องบอกเลยว่ายอมรับว่า เร็วนะครับจอยเนี่ยถึงเป็นไร้สายเนี่ยก็ยังตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับกำลังดีสนุกมากนะครับนั่งสั่นระบบสั่นดีมากเพราะว่าใน Hi-Fi Rush เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ตัวของเกมเนี่ยนะครับมันเร็วนะครับซึ่งการตอบสนองเนี่ยมันก็ต้องเร็วตาม ซึ่งการกดจังหวะผมอาจจะกดไม่ได้แม่นนะสำหรับเกมแต่แน่นอนรู้สึกได้เลยว่ามันยัง เสถียรนะครับตัวสัญญาณเนี่ยเสถียรแน่นอน และการใช้งานอย่างอื่นก็ปกติครับแต่ก็จะมีปัญหานิดหน่อยตรงด้านของตัว นี่ครับผม ในด้านของ RB หรือแล้วก็ RT เนาะนะครับไอ้สองปุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะ อุ๊ยมันยิงปืนแล้วนะปุ่มนี้ ชิบหอย มันวิ่งปุ่มไหนเนี่ย <laughs> นั่นแหละครับ หลักๆเลยคือมันจะมีปัญหาปุ่มของพวกนี้นะครับ เวลาไปเล่นเกมที่ต้องใช้พวก reflex ที่เขาต้องใช้ปุ่มพวก RTA หรือ RB พวกเนี้ย ผมจะรู้สึกว่ามันกดยากพอสมควรนะครับ มีความตึงๆไม่ค่อยถนัดนั่นแหละครับ แต่โดยรวมก็ ใช้ได้ครับ ปกติดี นั่นแหละ ใช้งานสนุกครับ ผมว่าใช้งานสนุกสะดวกเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งเล่น Stardew ก็นั่นแหละโหชีวิตรู้สึกสบายมากเพราะสมัยก่อนผมก็จะเล่นประมาณนี้เนาะแต่ตอนหลังนี่คือแบบว่าผมนี่เอนแบบเอนหลังหายไปเลยนะจะไม่เห็นเฟรมแล้วแต่นั่นแหละนะครับ โดยรวมครับชื่นชอบครับผมรู้สึกดีมากๆสำหรับใครที่มองหาจอยไร้สายอยู่เนาะนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผม แล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับผมซึ่งใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับจอยไร้สายตัวนี้เนาะ8bitdo Ultimate นะครับผม ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลองหาดูแล้วก็นั่นแหละอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืม Comment นะครับผมใครที่สนใจเรื่องจอยหรืออยากสอบถามอะไรก็พิมพ์ Comment มาได้นะครับหรือ ใครอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็สามารถ Comment มาได้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็ แวว แววแววแวว บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม